สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
ผมเยอะมากแต่ขอเตือนสติหน่อย ตอนแรกคุณบอกว่าไม่เหมาะสม ที่นายกจะ ไม่ได้ลงการผ่านเลือกตั้งทั้งปาร์ตี้ลิสต์หรือทั้งลงเขตตอนที่ประยุทธ์ได้ถูกเลือกมาเป็นนายกด้วยพรรคพลังประชารัฐ คุณก็ต่อว่าเขาติเขา แต่ตอนนี้อุ๊งอิ๊งกับเศรษฐาก็ทำเหมือนกันเลย เพื่ออะไร คุณรู้ว่าจุดบอดของคู่แข่งคืออะไรแต่คุณก็ทำเหมือนเขาเลย สองก็เรื่องแจกแหลกเนี่ยผมดูนโยบายเพื่อไทยหลายอย่างนะ แจกแหลก ผมจะให้
ที่พอเรากดเข้าไปปุ๊บมันจะมีเมนูให้
สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยวันศุกร์แล้วนะครับ
ให้เราเปิด ค่ะ
วู้ฮู้เย้ตบมือฉลอง
ที่กำลังเข้าออฟ
พรรคเพื่อไทยประกาศนโยบายด้วยคุณเศรษฐาเทวสิน
ค่ะแต่อันนี้รอก่อนถ้ายังไงมันต้องรอ
จะแจกเงิน
แก
digital currency 10,000 บาท 10,000 บาทให้กับประชาชนทุกคนอายุมากกว่า16 10,000 บาท หรือถ้ารวบรวมกันหมดก็คือ มากกว่า 50,000 โกดล้านบาท <laughs> เพื่อไทยครับ ดร.ชลน่านครับผมนับถือคุณมากนะ พี่ทักษิณครับผมก็นับถือพี่มากนะครับ องค์อิงพี่ก็ว่าน้องก็เป็นคนที่ พร้อมที่จะ รับใช้ประเทศชาตินะ แต่สิ่งหนึ่งเลยคือไม่ต้องมีนโยบายอย่างนี้ นโยบายซื้อเสียงอย่างเงี้ย มันต่ำกว่าสิ่งที่เพื่อไทยหรือความหวังของคนที่มีกับเพื่อไทย จะทำให้ประเทศชาติเนี่ยมากกว่านี้ คือนโยบายแจก10,000 บาทให้ทุกคนเนี่ย ผมเนี่ยพูดตลอดจะเป็นนโยบายของคุณประยุทธ์ จะเป็นนโยบายของใครก็ได้เนี่ย ผมไม่ชอบให้คนแจกผมอยากให้คนจ้าง ผมไม่อยากให้คนไทยเนี่ยต้องกลายเป็นทาสของรัฐบาล นะครับแต่มาเป็นพันธมิตรกับรัฐบาล มาเป็น partner กับรัฐบาลเพื่อจะสร้างอนาคตให้ คือถ้าฟังนโยบายที่คุณเศรษฐาพูดออกมาเนี่ยนะผมจะแจก 10,000 บาทให้กับประชาชนทุกคนมาที่16 ถ้านี้ไม่เรียกว่าซื้อเสียงพี่ไม่รู้จะพูดยังไงล่ะซื้อเสียงด้วยนโยบายนะ แล้วสุดท้ายแล้วก็คำถามไงแล้ว10,000 บาทนี่มาจากไหน คุณเศรษฐาควรออกเหรอครับ ถ้าคุณเศรษฐาบอกเลยนะผมจะแจก digital currency 10,000 บาท ให้เข้ากระเป๋าคนไทยทุกคนแล้วผมออกเองผมยกนิ้วกลางให้เลย แต่สุดท้ายแล้วถ้าคุณเศรษฐาได้เป็นนายกเนี่ย แล้วต้องกลับมานะครับ รับใช้นโยบายเนี้ยก็คือเอาเงินผมเอาเงินปุ้ยไงเอาเงินทุกคนที่มองอยู่ตอนนี้หรือทุกคน 15-16 ล้านคนที่จะเลือกพรรคเพื่อไทย เอาเงินภาษีเราครับ เอาเงินภาษีเราที่ควรจะไปใช้กับ กระทรวงศึกษา เอาภาษีเราที่ควรจะไปใช้ให้นมเด็ก เอาเงินภาษีเราที่ควรจะไปสร้างสะพาน เอาไปแจกคนคนละ10,000 บาทโดยที่เขาไม่ต้องการเลยนะน้อยคนนะที่อยากเป็นทาสของรัฐนี่ น้อยคนไทยครับคุณเศรษฐา คุณอุ๊งอิ๊งคุณทักษิณดร.ชลน่าน ที่อยากเป็นขอทาน พรรคเพื่อไทยควรจะกลับมาเพื่อสร้างให้คนไทยเลิกเป็นขอทาน เลิก รอความแจกจากรัฐบาล ถ้าเราจำได้ดีนะเพื่อไทยเองเนี่ยทำสองอย่างนะที่ตอนนี้ผมไม่พอใจมากนะถึงผมจะนับถือแล้วก็รักทุกคนในเพื่อไทยเพื่อนผมเยอะมากแต่ขอเตือนสติหน่อย ตอนแรกคุณบอกว่าไม่เหมาะสม ที่นายกจะ ไม่ได้ลงการผ่านเลือกตั้งทั้งปาร์ตี้ลิสต์หรือทั้งลงเขตตอนที่ประยุทธ์ได้ถูกเลือกมาเป็นนายกด้วยพรรคพลังประชารัฐ คุณก็ต่อว่าเขาติเขา แต่ตอนนี้อุ๊งอิ๊งกับเศรษฐาก็ทำเหมือนกันเลย เพื่ออะไร คุณรู้ว่าจุดบอดของคู่แข่งคืออะไรแต่คุณก็ทำเหมือนเขาเลย สองก็เรื่องแจกแหลกเนี่ยผมดูนโยบายเพื่อไทยหลายอย่างนะ แจกแหลก ผมจะให้ ความจริงกับคนไทยนะครับเอาความจริงนะผมเป็นนโยบายเรื่อง เศรษฐกิจนี่เยอะ เอาที่เป็นไปไม่ได้นะไม่จะเอาไม่เอาจากพรรคใดพรรคหนึ่งนะแต่เอาที่เป็นไปไม่ได้หนึ่ง แจกเงิน10,000 บาท นะครับ ให้กับคนที่อายุมากกว่า16คนทุกคนเป็นไปไม่ได้ ถึงเป็นไปได้ประเทศไทยก็ชิบหาย สองพักหนี้ นะใครบอกว่าจะพักหนี้ นะครับแล้วแบงก์เอกชนจะมาช่วยรวบรวมพักหนี้เนี่ยเป็นไปไม่ได้ สาม จะให้ไม่ต้องมีการ blacklist หรือ credit bureau มาเช็คเครดิตของคนเนี่ยเป็นไปไม่ได้เพราะว่าสองอย่างเนี่ยไม่ได้อยู่ภายใต้อำนาจของรัฐบาล มันอยู่ภายใต้อำนาจของเอกชนเขาไม่ยอมหรอก นโยบายที่บอกว่า20 บาทนะครับขึ้นรถไฟ ทุกสายก็เป็นไปไม่ได้ อันนี้มันอยู่กับเอกชนเอกชนคนไหนเขาจะโง่พอ นะครับที่มาลด รายได้ของเขา เพื่อทำตามความสัญญาของรัฐบาล สมมติไปว่ารัฐบาลทำมันนี้จริงได้นะก็ต้องเอาเงินของภาษีเราเนี่ยนะไป จ่ายให้กับสถานีรถไฟ นโยบายที่บอกว่ายาเสพติดจะเหลือศูนย์ ก็เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้นะบอกให้ลดลงด้วยการศึกษา ด้วยการรณรงค์ ด้วยการปิดรูที่ตำรวจด้วยการปิดรูที่ศุลกากร อย่างนี้สิครับ เป็นไปได้ นะ นโยบายเรียนฟรีตลอดชีวิต จริงๆแล้ววันนี้ ความจริงน่าจะเปลี่ยนนโยบายเป็นเรียนฟรี ทุกนาทีทุกวันตลอดชีวิตด้วยการเรียนทางอินเทอร์เน็ต Google University Thailand ถ้าเป็นผมเป็นรัฐบาลนะพี่บอกเลยผมจะไปคุยกับ Google แล้วเปิดเลย Google University Thailand สั่งสอนให้คนไทยเรียนทางมือถือไม่ต้องไปเรียนฟรีที่โรงเรียนที่ไปนั่งสร้างตึกผลาญงบหรอก เดี๋ยวนี้เราได้ความรู้จาก Google หรือ YouTube เนี่ยมากกว่านี้ทำไมไม่ใครมีนโยบายนี้นะ คือหลายๆอย่างที่พูดออกมาเป็นไปไม่ได้ แต่คนไทยก็ยังหลงกล ไปเฮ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 กันผมเห็นดีเบตนะ พิธีกรแต่ละคนก็ไม่เคยถามคำถามที่ลึกซึ้งสักทีเลยให้มันรู้ไปเลยเนี่ยคุณเศรษฐาครับผมฝากถามหน่อยคุณจะแจกเงิน10,000 บาท ให้กับทุกคนได้ยังไงจะเอารายได้มาจากไหน ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวเพื่อไทยมาเศรษฐกิจดีแน่เราจะอย่างงู้อย่างนี้อย่างงู้อย่างนี้ อธิบายให้ฟังสิครับ เพราะว่าอีก2 ปีเนี่ยเศรษฐกิจโลกก็ยังจะมีปัญหาอยู่ ใช่ไหม ยูเครนกับรัสเซียก็ยังไม่จบ นะตอนนี้อเมริกาก็จะเข้าสู่ภาวะเลือกตั้ง คืออย่าพูดลอยๆกันเลยไหมทุกพรรคเลยผมไม่ได้ติเพื่อไทยอย่างเดียวนะทุกพรรคที่ผมเห็นเนี่ย พูดลอยกันมากคนนี้ก็จะ600 บาทคนนี้ก็จะ700 บาทมันเงินผมทั้งนั้นน่ะ ทำไมคุณมีสิทธิ์อะไร ที่จะเอาเงินผม นะ เงินคนนู้นคนนี้ นะ มาเป็นสัญญาของคุณแล้วเงินเรา ไปซื้อเสียงเพื่อคุณจะได้มีอำนาจเพื่อคุณจะได้ไปโกง ไปกินไปรวยไปมีอำนาจ ฟังนโยบายของรัฐทุกอันนะครับฟังนโยบายของพรรคทุกอันนะ นโยบายที่ชัดเจนถ้าฟังด้วยหูสองข้างเลยนะคือ ผมจะเอาเงินของพวกคุณเนี่ยแหละมาสัญญาให้ประชาชนเลือกตั้งผม นะครับ ผมจะเอาเงินพวกคุณเนี่ยแหละ ไปทำความสัญญากับประชาชนเพื่อให้เลือกผมเพื่อถึงเวลาแล้วผมจะได้ไปโกงกินคุณ นี่คือ reality ของการเลือกตั้งคราวนี้ครับ งั้นผมไม่เห็นด้วยนะกับนโยบายหลายอย่างเพื่อไทยครับผมพูดด้วยความอันนี้พูดด้วยเขาเรียกว่า constructive criticism นะ เพื่อไทยไม่ต้องพูดกี่อย่างนะครับเขารู้กันหมดแล้ว แล้วเขาเชื่อกันว่าถ้าเพื่อไทยกลับมาในเศรษฐกิจจะดีขึ้นไม่ต้องพูดเหมือนกับแหม บิ๊กตู่แจกแหลกแจกแหลกแจกแหลกผมพูดหลายทีแล้วหยุดแจกเริ่มจ้าง นะครับหยุดแจกเริ่มจ้าง หยุดแจกเริ่มจ้างไม่เพื่อไทยไม่เป็นพรรค หยุดแจกเริ่มจ้างแต่ตอนนี้กลายเป็นพรรคคนอื่นเลยกูแจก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  ไม่ได้ ไม่ได้ครับ ขอให้เพื่อไทยกลับไปทบทวน หลายๆอย่างที่ตัวเองกำลังสัญญาอยู่ ผมเข้าใจว่ามันสำคัญที่คุณต้องชนะมันเป็นโค้งสุดท้ายของคุณทักษิณแล้ว มันเป็นโค้งสุดท้ายของพวกคุณ แต่ถึงจะโค้งสุดท้ายยังไงก็ได้เนี่ยก็ไม่ควรจะหลอกลวงประชาชนเดี๋ยวก็มีปัญหาอีก เพราะสัญญาทำไม่ได้หรือสัญญาทำด้วยการที่เข้าไปแล้วก็ต้องไปมีนโยบายอะไรที่มันโกงกินประเทศชาติเพื่อจะมา support ผมไม่อยากเห็นนั้นเกิดขึ้นกับเพื่อไทยแล้วไง ไม่ต้องพูดเยอะเพื่อไทยคุณมาอยู่ดี แต่มาด้วยสง่างามที่ไม่หลอกลวงหรือโกหกคนไทยผมอยากให้เพื่อไทยเป็นพรรคที่เข้ามาแล้วคราวนี้ได้บทเรียนจากคราวเก่าๆไม่ใช่ชนะแล้วมาแพ้ทีหลัง นะครับคุณเศรษฐาครับคุณเป็นนักธุรกิจที่ดีนะคุณก็รู้ในใจ ว่ามันทำไม่ได้พูดทำไม ก็ฝากอย่างนะครับ อันที่สองนะที่สำคัญมากนะ ผมเป็นนักธุรกิจกัญชา หลายอย่างที่คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์พูดออกมาเกี่ยวกับเรื่องกัญชาเสรีเนี่ยผมช่วยให้ฟังนะผิด นะ ก่อนที่แกตัดสินใจจะไม่ชอบพรรคภูมิใจไทย การที่แกตัดสินใจ ที่จะทะเลาะกับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยคุณชูวิทย์เป็นคนสนับสนุนกัญชานะครับ รู้ได้ยังไงก็เปิดร้านกัญชาที่โรงแรมของตัวเองเลย แต่พอเห็นโอกาสที่จะโจมตีพรรคภูมิใจไทยเพราะส่วนตัวไม่ชอบ คนนู้นคนนี้ในพรรคหรืออะไรก็ได้เนี่ย เอากัญชามาใช้เป็นอาวุธโดยที่ผมก็บอกตลอดเวลาเป็นสิทธิ์ของคุณชูวิทย์ เป็นสิทธิ์ของคุณชูวิทย์เลย ไม่ เคยมากระทบเลยกับธุรกิจผมเพราะผมเชื่อว่าคนที่เขาอย่างที่คุณชูวิทย์พูดนะอยากใช้เขาก็ใช้คนที่ไม่อยากใช้ก็ไม่ใช้ แต่ที่ผมจะพูดอันนี้คืออะไร หลายอย่างผมก็ไม่เห็นด้วยกับคุณชูวิทย์ แต่ถ้าเราอยู่ในระบบประชาธิปไตยจริงนะครับ อันนี้ฝากให้กับศาลนะไม่ได้หมิ่นศาลเลยครับแต่อยากให้กลับไปทบทวน การตัดสินของศาลที่บอกว่า คุณชูวิทย์ จะโจมตีพรรคภูมิใจไทย ด้วยการ ตบตินโยบายกัญชาเนี่ยไม่ได้แล้วเนี่ยอันนี้ผมว่าผิดนะผมว่าผิด เราไม่ควรจะมีสิทธิ์ปิดปากใครหรอกครับ เราไม่ควรจะมีสิทธิ์ นี่เขาเรียกว่า gag order นะ gag order คุณชูวิทย์ ผมไม่เห็นด้วยกับเขาหลายอย่างนะ แต่ผมต้องบอกนะ ผมไม่เห็นด้วยกับคุณ ไม่ได้หมายความผมมีสิทธิ์ปิดปากคุณ แต่ผมไม่มีสิทธิ์ฟังคุณนะ เรื่องกัญชา ผมไม่ได้ฟังคุณชูวิทย์ แต่ถึงบอกครับ ผมไม่เห็นด้วย ว่าจะมีคำสั่งของศาลออกมา ที่รัฐศาลไม่ควรจะมีคำสั่งปิดปากใครเลยไม่ใช่หน้าที่ของศาล นะถ้าถึงเวลาอยากไปฟ้องกันหมิ่นประมาทกันแล้วไปขึ้นศาลตอนนั้นผมเห็นด้วยแต่จะบอกก่อนเลยว่าชูวิทย์ห้ามพูดเนี่ยอันนี้ผมไม่เห็นด้วย ถึงผมไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาพูดขึ้นมานะ หรือสิ่งที่เขาพูดขึ้นมาจะมากระทบธุรกิจผม เราต้องอยู่ในสังคมที่เปิดอกเปิดใจใช้สมองใช้หูใช้ปาก ดีพอ นะครับที่ไม่ปิดปากคนเพราะว่าการที่ศาลได้ออก นโยบายเนี่ยนะเป็นการไปสู่ทิศทางที่ไม่ดีมาก เพราะจะปิดปากชีวิต เรื่องการเมืองได้เนี่ยเราก็กลายเป็นนักโทษการเมืองไป อันนี้ผิดครับ นี่มัน112สำหรับการเมืองไทยเลย ไม่ได้ นะก็ฝากให้ทุกคนทบทวนเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ ผมไม่ได้ว่าเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณชูวิทย์พูดนะแต่ผมก็มองว่าเป็นสิทธิ์ของเขา ผมก็อดขำในใจไม่ได้นะ ว่าคุณชูวิทย์สนับสนุนกัญชามาตลอดจนกว่าอยากมาทะเลาะกับพวกภูมิใจไทยก็เป็นสิทธิ์ของเขา สำหรับผมกับเขาผมเป็นเพื่อนเขาก็เห็นผมสองแล้วผมก็นะผมวันนี้นับถือคุณชูวิทย์ความกล้าหาญของเขา นะครับเราควรจะมีคนไทยอย่างนี้เยอะๆนะเขามีสิทธิ์ที่พูดผมมีสิทธิ์ที่จะไม่ฟัง เขามีสิทธิ์ที่จะว่าผมมีสิทธิ์ที่จะไม่คิดว่ามันจะกระทบกับผม แต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่มีสิทธิ์เด็ดขาดเนี่ยนะ ก็คือปิดปากคน especially ใช้กฎหมายปิดปากคนเนี่ยผมเห็นด้วยอย่างสูงนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับวันศุกร์นี้นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับใช้สมองหน่อย ทุกนโยบาย ที่ต้องใช้เงินรัฐ เพื่อหาเสียงเนี่ย ก็คือใช้นโยบายเอาเงินภาษีคุณไปซื้อเสียงให้เขา ขอบคุณมากครับ